บำรุงปอด ฟื้นฟูปอด ฟัง ปอดแหกบ่ต้อง สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ มื้อนี้เข้าสวน <laughs> สวนเกษตรผู้ใดบ่รู้มาจอบลอยเข้าสวนเพิ่นเลย <laughs> เนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เบิ่งในสวนนี่บ่ว่ากล้วยบ่ว่าบักกอบ่ว่าบักเขียบ่ว่าบักพริกกะเพราใบเตยมีเบิดนี่ก็ผักกาดหิน <laughs> ผักโขม <laughs> แต่ว่าสมุนไพรของดีมีประโยชน์มันก็แอบซ่อนๆอยู่น้ำสวนไอ้เกษตรนี่แหละ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งสิเว้าเรื่องปอดนะพี่น้องคนปอดบ่ดีบ่แม่นปอดแหกนะ <laughs> อย่าเข้าใจผิดนะสมุนไพรทางเลือกบำรุงปอดมาแล้วเด้อ <laughs> ฟังฟังแบบว่าปอดมันบ่ดี ปอดมันเป็นฝ้าเป็นไอ้ฝีจังซั่นนะพี่น้องนะ อันนี้ฟื้นฟูปอดได้ดีมากเลย สมุนไพรมื้อนี้รวมถึงคนที่เป็นโรคไอ้ที่มันระบาดที่เฮาย่านทุกมื้อนี่นะพี่น้องไอ้ที่มันลงปอดไปแล้วแล้วก็รักษาหายแล้วเนี่ยเฮาสิมาฟื้นฟูปอดของเฮาด้วยสมุนไพรจังใดจังใดผู้ใดอยากฟื้นฟูอยากบำรุงปอดให้ปอดทำงานได้ตามปกติอยากให้ปอดแข็งแรงตามมารู้จักกันแน่บ่น้อต้นพลูคาว <laughs> เนี่ยต้นพลูคาวนะพี่น้องนะมันสิออกคนมักก็สิบอกว่าหอม ถ้าคนบ่มักก็สิออกว่าคาวคาวเลือดนะก็สิลักษณะจังซี่เลยนะครับ นี่กินสดได้นะพี่น้องบ่ว่าสิกินกับป่นกับแก้วกับลาบกับก้อยอิหยังได้เบิดนะพี่น้องนะแซ่บอีกตั้งหากกันดอกว่า <laughs> เดี๋ยวสิเด็ดเอามาให้เบิ่ง <laughs> เด็ดเอาเลย ถอนเอาเลยก็ได้ <laughs> จังซี่แหละพี่น้องนะ กินก็สิออกขาวๆคือว่าแหละพี่น้องนะเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งมันขาวเลยแหละนะครับ อืมขาวคล้ายเลือดขาวเลือด วิธีเฮ็ดแบบสูตรสมุนไพรฟื้นฟูปอดตาม <laughs> ให้ถอนเอาทั้งหากทั้งต้นทั้งทุกส่วนนะพี่น้องนะถอนเอาทุกส่วนนะครับ ต้นพลูคาว ถอนเอาเลย นี่จังซี่เลย ถอนถึงหากจังซี่นะพี่น้อง แล้วก็ไปตากแดดไว้ให้แห้งนะพี่น้องนะแล้วก็ถ้ามันแห้งแล้วเขาก็เอาจากประมาณกำมือนึง แล้วก็มาต้ม หรือชงเป็นชาดื่มได้ตลอดบำรุงปอดสุดยอด <laughs> นี่เฮ็ดง่ายๆเองบ่ต้องไปซื้อเขาดอกมันแพง <laughs> เขาเฮ็ดได้ <laughs> ขอเพียงแค่รู้เท่านั้นเองประหยัดตังค์ได้เยอะ พลูคาวนี่โซนภาคเหนือเขาปลูกกันเยอะนะพี่น้องปลูกเป็นไร่พุ่นแหละ <laughs> เป็นโอ้เยอะเลยแหละนะครับ เพราะว่านี่เป็นผักก็ได้สมุนไพรก็ดี มันสุดยอดอีหลี พลูคาว <laughs> เฮ้ยอีหลีนะพี่น้องลองหาไปเฮ็ดหาไปกินนะครับ ตามที่อีสานบ่เจ้าบอกมานั่นการฟื้นฟู การเฮ็ดให้ปอดมันแข็งแรงนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ หาง่ายๆนะครับ ตามป่าก็ได้ ตามไฮ่ก็ดี นำสวนก็มีสมุนไพรบ้านเฮาบ่อึดว่าแตาหาแม่นบ่บ่เจ็บบ่ไข้ปลอดภัยจากสารเคมีด้วยสมุนไพรตามพื้นบ้านเฮานะพี่น้อง หาเองเฮ็ดเอง กินเอง อยากรู้สมุนไพรอยากรู้ภูมิปัญญา มาโลดช่องอีสานบ่เจ้า <laughs> สวัสดีครับ